สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles นะครับ ซึ่งวันนี้ก็กลับค่ำฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับที่คลิปอาจจะออกมาช้าครับ อย่างที่สองที่ต้องขออภัยก็คือผมยังไม่ได้เล่น Beta Tester เลยนะฮะ ยังไม่ได้ Beta Test ก็เลยยังไม่ได้หาข้อมูลเนาะ เห็นมีหลายคนบอกเอ้ยอยากจะอยากจะทำให้ดูอยากจะเห็นโกเลมนะ ซึ่งคือผมยังยังหาข้อมูลได้ไม่พอฮะเอาจริงๆผมเลิกงานค่อนข้างค่ำ <laughs> เลิกงานค่อนข้างค่ำฮะ อันนี้ต้องต้องขออภัยจริงๆฮะ ส่วนวันนี้ก็ไม่รู้จะเล่นสายอะไรฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Excalibur แล้วกันฮะ ประประมาณว่าอยากจะแบบ เออเล่นอะไรชิวๆ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมอยากอยากเล่นอะไรชิวๆฮะ วันนี้เครียดมาเยอะแล้วครับ ก็อยากจะบวกฮะ ประเด็นคืออยากจะบวก เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นี่โทษโทษโทษไปกันเลยฮะ อยากจะบวกแรงๆ อยากจะตีเร็วๆ อยากจะเล่นสายเถื่อนๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคนที่แบบว่าได้ได้ติดตามคลิปผมมานะฮะ จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปไปไฟกับคนที่ใช้ Excalibur ที่แบบโคตรจะเถื่อน เถื่อนมากๆ เถื่อนถึงขนาดแบบว่าตีครั้งแรกแล้วเขามีมานาเด้งขึ้นมา สิบเอ็ด แล้วก็แบบตีแล้วเด้ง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 แล้วแบบโอ้โหมันเล่นอะไรขนาดนี้เนี่ย อันนี้พอแล้วเนาะโล่แค่อันเดียวก็พอฮะ รีโล่หนึ่งที มีถ่าน <laughs> มีถ่านเดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ด้วยครับ อืม โอเค เดี๋ยว วางของใหม่ วางของใหม่ ปั๊บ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  โอเค อันนี้วางตรงนี้ครับ ไปกันเลยฮะ กล้วยเอาไว้ตรงนี้ก่อน คิดว่ารอดไหมอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ตี ตี สายที่ผมจะเล่นต่อไปนี้เป็นสายที่ค่อนข้างธรรมดา ธรรมดานะฮะ แต่เกมสำหรับเกมนี้นะ มันจะไม่มีคำว่าซ้ำกัน มันจะไม่มีคำว่าซ้ำกันแม้ แม้แต่แบบว่าเราจะซื้อของเหมือนเดิมก็ตามนะฮะ ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบว่าเราสามารถที่จะเล่นแบบซ้ำๆโดยได้ โดยที่แบบไม่เบื่อ ไม่เบื่อ เพราะว่าบางทีเราอยากจะซื้อของซ้ำแต่มันไม่ออกมา <laughs> ก็มีฮะ โอเค สำหรับ Excalibur ก็ทำไมผมได้แต่กระเทียม ฮะ อันนี้ล็อกไว้ฮะ เดี๋ยวต้องจัดของนิดนึงฮะ อืม เดี๋ยว เอาวางไม่ได้ <laughs> วางไม่ได้ อะ โอเค วาง วางได้เท่านี้ฮะ ไปกันเลยครับ วางได้เท่านี้ ถามว่ามีเกราะ ถ้าสมมุติผมตีบวกเกราะเนี่ย ผมก็สามารถที่จะขายโล่นี้ได้นะฮะ เพราะสำหรับต้นเกมเนี่ย แค่เกราะนี้แค่อันเดียวผมก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะ อย่างน้อยๆก็ สี่ห้า เวฟนะ สี่ห้า เวฟแรกครับ พอ พอนะ ปึ๊บ นอกจากแบบอีก อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะแบบไม่มีเกราะแบบหรูหรามาเห่าเลยหนาปึ๊กอะไรเงี้ย อันนั้นก็ยังพอ พอจะสู้ได้นะครับ ขอแค่มีเกราะเนาะ ปึ๊บ โอเค ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวนะ เราต้องใช้อะไรอีก รีโลหนึ่งที มีช่องแล้วก็มีฐาน <laughs> ฐานมาทำไม เออ ฐาน ถามว่าฐานเอามาทำไมก่อน อืม อันนี้วางท่านี้หนึ่ง ท่านี้สอง สาม อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอาผัดผักวางฮะ ผัดผักวางปุ๊บปุ๊บ อือฮึ แล้วก็กระเทียมวางตรงนี้ได้ <laughs> กระเทียมวางตรงนี้ได้อีกครับ ถ่านวางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไม่ได้ แล้วไปกันต่อครับ ถ่านเนี่ย ถ้าสมมติ ถ้าสมมติมันติดไฟเนี่ย มันจะบวก บวกเกราะ เกราะ สิบสอง หน่วยเลยนะครับ สำหรับตอนเริ่มเกมนะ นี่ แต่ถ้ามันไม่ ไม่มีเนี่ย มันก็จะบวกแค่แปดนะครับ ซึ่งก็ยังดีนะ ถ้าไม่ใส่อาวุธมาใส่ชุดเกราะก็ยังดีนะครับ ดีมากๆเลยด้วย ตี้ ตี้ อื้อหือ ตี้ ถ้าไอ้สามหน่วยนี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ สะท้อนนะ คือ อันเนี้ยผม complain เขาได้ไหมเนี่ย <laughs> complain เขาได้ไหมอ่ะ อือฮึ อันนี้ไม่เอาดีกว่าครับ ไปกันต่อ อันนี้มา เดี๋ยวนะ คือ คือผมจะเล่นเหมือนเขาอะ อยากเล่นเหมือนเขา เพราะฉะนั้นผมจะต้องมีบลูเบอรี่ค่อนข้างเยอะฮะ ไม่ใช่กระเทียมสิ อันนี้แบบกระเทียมออกมาแบบรัวๆ คืออะไร หืม กระเทียมสามหัวแล้วครับ คือเราจะต้องการเกาะกันมากขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ อือฮึ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เล่นแวมไพร์ฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ลบแวมไพร์เนาะ ตีก็มีเกาะแล้วครับ ยี่สิบแปด เพราะว่าเกาะเขายังไม่ได้บวกนะ ตี อ่ะ โอเค กระเทียมสามอันครับ ช่วยๆกันสร้างเกาะมา สาม นี่ ทีละสามครับ สาม สาม เนี่ย คือดำ เราสามารถบล็อก damage ได้สามหน่วยเลยนะ สำหรับของที่ผมอยากจะ complain เขานี่ก็คือเห็นไหม มันมีเลขสามขึ้น เลขสามเฉยๆที่ไม่ได้บวกก็คือการโดน damage สะท้อนเนาะ แต่ทีนี้มันดันสีเขียวเหมือนกับไอ้เลือดเลือดที่เพิ่มขึ้นนะ ก็เลยแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่ป่าวะ <laughs> มันน่าจะแบบแตกต่างและเห็นชัดมากกว่านี้ฮะ โอเค อันนี้ อันนี้ต้องเอานะ อันนี้ต้องเอาครับ ปุ๊บ กระเทียมอีกหัวเหรอ พอแล้วมั้ง พอแล้วฮะ เดี๋ยวอย่างอื่นมันจะไม่ออกนะ ปุ๊บ อืม อันนี้หันทางนี้ กล้วย หันตรงนี้ อันนี้วางนี่ อ่ะ อันนี้วางนี่ ตืดตืดตืด โอเค ไปกันต่อครับ ลูกกระเทียมอีกลูก <laughs> กระเทียมผมว่าพอแล้วมันเยอะเกินไปฮะ เยอะเกินไป ปุ๊บ โอ้โห สตันครับ ฝ่ายตรงข้ามสตันมา เขามีมีดไฟ มีดไฟ มีดไฟ damage สิบสี่ฮะ สิบสี่ โอเค เรามีเกราะ เกราะจะหมดยัง เกราะจะหมดหรือยัง เกราะหมดแล้ว เพิ่มขึ้นมา มีกระเทียมก็ดีนะ เห็นไหม <laughs> มีกระเทียมก็ดีครับ โอเค อืมมี มีมาไข่มังกรนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ซื้อไข่มังกรมาซื้ออันนี้มาแล้วก็ reroll หนึ่งทีล็อกช่องไว้ฮะล็อกช่องไว้ปุ๊บอันนี้วางแล้วไข่มังกรวางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้แปะไว้ตรงนี้แปะไว้ตรงนี้ฮะซื้อมาใช้ wave เดียวครับ ไข่มังกรซื้อเดี๋ยวนะซื้อ wave เดียวพอไหมอะ wave เดียวพอแล้วมั้ง wave เดียว หรือว่าซื้อไว้งั้นเอาไว้อย่างนั้นก็ได้ฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ stamina นะครับสำหรับมังกร อืมเดี๋ยวเราขายขายโล่ได้เลยขายโล่หนามนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจดจุดฐาน <laughs> คือแบบมันมีใครเล่นเล่นเหมือนผมไหมเนี่ยเอาไข่มังกรมาจุดฐานเนี่ยฮะ ไม่มีมั้ง ฝ่ายตอนนี้เรามี มีอะไรบ้างเนี่ย อืมมี mana ฮะมี mana ตอนนี้มีโล่ขึ้นมาแล้ว ตีตีเดี๋ยวนะ ผมลืมไปเลยนะเนี่ยว่าไอเอ็กคาลิเบอร์ต้องใช้ไอ น้ำยา stamina ใช่ไหมอืมนิดเดียว น้ำยา stamina ครับแล้วก็จะต้องเป็นเล่นเอ็กเอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์เอ็กเอ็ก เอ็กคาลิเบอร์ต้องใช้ mana เอ็กคาลิเบอร์ต้องใช้ mana เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเล่นสายนี้อยู่แล้วใช่ไหม เล่นสายนี้อยู่แล้วครับแต่อืม แต่ แต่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 ช้าแต่ผมอยากจะเล่น Shaman ดูฮะอยากเล่น Shaman ดูแล้วก็เอาอันนี้มาหนึ่งอันนี้มาหนึ่งครับ reroll หนึ่งทีมี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอานี้มาอีกหนึ่งอันครับ reroll หนึ่งที เอานี้มาอีกหนึ่งอ่ะ ผมลืมซื้ออะไรหรือเปล่า ผมว่าผมลืมซื้ออะไรมาสักอย่างแน่ๆเลยฮะอืม เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็บลูเบอรี่วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ค้อนออกมาอันนี้วางตรงนี้แล้วปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอือหือ แล้วก็ปอกคอไว้นี่อันนี้ขาย reroll หนึ่งที่ น้ำยาเซอร์มิน่าอยู่ไหนเนี่ยกล้วยมาฮะ กล้วยมาปุ๊บอันนี้ขาย reroll หนึ่งที หมดตังตังหมดครับไปกันต่อฮะ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามเออชีสเราก็ยังไม่มีเลยนะเรามีแต่อะไรเนี่ยมีแต่กล้วย มีแต่กล้วยฮะ มีแต่กล้วย แล้วก็เออเดี๋ยวผมต้องเอามาเอาไว้ในช่องนี้ใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวรูนมันจะไม่ได้นะครับผมต้องหยิบมาไว้ตรงในในช่องกระเป๋าด้วย ตีอืมตีแต่เขามีชีสฮะชีสเขาก็เด้งดีจังเลยแล้วกระทาเขายังไม่ได้รวมเหมือนเรานะ ตีเราติด battle rage แล้วครับเรา เรามีเกราะนะเขาไม่มีฮะแต่เลือด <laughs> เลือดเขามีเป็นร้อยแล้วอะเลือดเขามีเป็นร้อยแล้วแล้วตอนนี้เรามีมีสารพัดอย่างครับตีตอนนี้เราเสียเปรียบครับเรามี fatigue เอ้ยเราโดน fatigue แรงฮะ อืม โอเคมังกรไข่ออกแล้วฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมอันนี้ก็อยากได้นะอันนี้เราต้องมาวางไว้ตรงนี้ กระเทียม อันนี้ไว้นี่ เอ้ยไม่ใช่ อือฮึ นี่วางไว้นี่แล้วกัน แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ ได้ใช่ไหม <laughs> ได้ ได้ใช่หรือเปล่า อ่ะ โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ปุ๊บ reroll หนึ่งที มาแล้ว โอ้โห พระคุณลุนช่อง วางไว้นี่ วางตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวกระเทียมมันจะเยอะไปไหมอ่ะ อันนี้พอแล้วมั้ง ซื้อมาอีกอันนึงครับ ซื้อมาอีกอันนึงแล้วไปกันต่อครับ กระเทียมมา วางไว้นี่แหละ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามเป็น double double axe double axe แล้วครับ แต่เขาไม่มี เอ้ย มีของ craft แค่อันเดียวนะ แต่ตัวเขานี่ก็เพิ่ม เพิ่ม damage ครั้งละสองหน่วยอยู่แล้วนะฮะ ครั้งละสองหน่วยอยู่แล้ว ปึ๊บ ตี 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 ตอนนี้เราได้เปรียบเขาอยู่ ยี่สิบ หน่วยฮะ ยี่สิบ หน่วย ปึ๊บ Battle Rage แล้วครับ เขาไม่มีเกราะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เปรียบช่วง Battle Rage นะ อืม น่ากลัวที่ไหน ใช่ไหม ปึ๊บ โอเค อันนี้หยิบมา หยิบมาครับ reroll หนึ่งที่ บลูเบอรี่มาครับ อันนี้ก็อยากจะเก็บไว้ อันบลูเบอรี่อีกแล้วฮะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเราจัดของกันฮะ แล้ว rune ไม่เห็นจะออกมาเลย ใช่ไหม ใช่ เออวางไว้ทางนี้นะทางนี้สองวางทางนี้สองสามอืมวางทางนี้แล้วก็วางตรงนี้หนึ่งสองสามอ่ะตรงนี้ตรงนี้เร็วเร็วที่สุดนะเอาไปตรงนี้วางตรงนี้แล้วก็อืมวางวางอีกอ่ะก็จะของตรงนี้นะอืม อ่ะโอเค ไปกันต่อครับ ค้อนไม่ได้เอาขึ้นเหมือนเดิมฮะ แต่กระทะเรา <laughs> ได้แค่นี้ฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็น Dark Lantern ครับ เพราะเราก็มี Phoenix ฮะ เขาจะฟื้นคืนชีพได้สองครั้งนะ โอเค ครั้งแรกจัดไปครับ ครั้งแรกแล้ว ตี ตี ตอนนี้เรา Battle Rage แล้วครับ ตี ตี ครั้งที่สองฮะ สูสีละ ตี แต่เราไม่มีชีทฮะ ปึ๊บ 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 mana เรายังขึ้นช้านะครับ mana เรายังขึ้นช้าอยู่นะ เอานี้มา นี้มา ปึ๊บ ได้ปะ อันนี้วางไว้ท่านี้ ท่านี้ แล้วก็ ท่านี้ได้ไหม ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่านะ อืม กระเทียม ได้ปะ อืมตามจริงกล้วยเป็นอะไรที่มันเกะกะมากใช่ฮะ กล้วยเป็นอะไรที่ดูแบบเกะกะมากสำหรับ อืม อ่ะ เดี๋ยวนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็นี้วางไว้นี่ ได้ค้อนขึ้นมาแล้วครับ กล้วยเยอะละ reroll หนึ่งที reroll อีกที นี่ rune มาแล้วฮะ ชิ้นแรก กระเทียมอีกก้อน <laughs> จะบอกกระเทียมอีกอันหนึ่งปะล่ะ reroll หนึ่งที มีบลูเบอรี่อีกอันหนึ่งฮะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ล็อกไว้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นสายดูดเลือดฮะ สายนี้แบบสาย คือเป็นสายที่กินกินยากมากครับ กินยากมาก ดูดิ ดูดิ เลือดเขาไม่ลงฮะ เลือดเขาไม่ลง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องลุ้น ลุ้นรีเนี่ย รีปุ๊บ เบิ้ล ลุ้นขึ้นมา ลุ้นขึ้นมา เบิ้ลขึ้นมา ปุ๊บ เบิ้ลขึ้นมา เบิ้ลขึ้นมา อื้อหือ อื้อหือ แต่เนี่ยเขาไม่ลงเลยฮะ เราไม่มีชีทด้วย เราไม่มีชีทฮะ ตอนนี้เลือดเราต่างกันอยู่ สี่สิบ หน่วยอ่ะ นี่คลีมา โอ้โห กระทะวืดด้วย <laughs> เหลืออยู่หน่วยเดียว เหลืออยู่หน่วยเดียว อ่ะ อันนี้มานี่ครับ อันนี้มานี่ รีโหลดหนึ่งที มีอันนี้อีกอันหนึ่ง ล็อกไว้ อันนี้อันหนึ่ง ล็อกไว้ แล้วก็อันนี้มา แล้วก็เดี๋ยวผมวางของยังไงสิ อืม อันนี้วางตรงนี้ ถ้านี้วางตรงเนี้ย ได้ปะ ได้แหละ มัน มันวางไงก็ได้ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ อืม อันนี้วางนี่ ชึบ ชึบ โอเค โอเค ไป อ่ะ รีโหลดเล่นหนึ่งทีครับ อันนี้มาแล้วกัน ไปกันต่อฮะ ตอนนี้มานาเราน่าจะ น่าจะยังช้าอยู่ฮะ ยังช้าอยู่ หนึ่ง สอง ไม่รู้ว่าการไม่เอาหัวกวางมาเนี่ย มันจะดีไหมนะ คือผมก็แบบพยายามอยู่นะ พยายามอยู่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เด้งขึ้นมา แต่เราไม่มีชีทเลยฮะ การเล่นสาย Excalibur สำหรับ Berserker ไม่มีชีทเนี่ยเล่นยากครับ ฝ่ายตรงข้ามมีค้อนนะ แล้วมีดอีกสามครับ สาย stun สนับมือนะฮะ สาย stun สนับมือ ตีทุกครั้ง stun เพิ่มขึ้นทีละห้าหน่วยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ดูดิ โอ้โห แล้วมีดูดเลือด <laughs> เถื่อนจริงๆ อะ แล้วก็เอามีตังค์อยู่สิบบาทครับ เดี๋ยวผมซื้ออันนี้มาก่อน ซื้อนี้มาปุ๊บวางตรงนี้ แล้วก็ตังค์เลยสี่บาท สี่บาทเองเหรอ สี่บาท อ่า อ๋อ โอเค ไปกันต่อดีกว่าฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็น ริปเปอร์ สายดาบไฟ ดูดเลือด เอ๊ะ เดี๋ยวเขาเล่นยังไงวะ เราคลีเดี๋ยวนะ ลวน ลวน ลวนอะไรล่ะ รูนเรายังไม่ออกมาเลยฮะ ตอนนี้ของที่เราอยากจะได้เนี่ย มันจะมีชีตกับ ปึ๊บ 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 เอ้ย เด้ง เด้งอย่างนี้สิ เนี่ย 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 มันต้องเด้งอย่างนี้ฮะ เออ เออ อื้อหือ เบิ้ล ตอนนี้แสดงว่ามานาเราขาดอีกนิดนึงฮะ ขาดอีกนิดนึง โอ้โห ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ อืม ถ้าสมมติผมซื้ออันนี้มา รีโหลดหนึ่งที มีรูนช้างครับ <laughs> รูนช้างมาล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ครับ วางนี้ไปแล้วไปกันต่อฮะ รูนช้างมันจะสามารถทำให้เรา stun ได้ใช่ไหม มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ครับ cooldown สามวินาที ตี ตอนนี้เราเปิดอมตะก่อนฮะ ตี หมดแล้ว เดี๋ยวมันคุ้มไหมเนี่ยอมตะ อมตะ อมตะ คุ้มไหมเนี่ย ตี ตี อือหือ ตี มานาขึ้นตี เออ แม่ อมตะ อมตะ อืม เอานี้มาครับ รีโลหนึ่งทีมีอะไรอีกไหม รีโลอีกหนึ่งที ขออีกที เดี๋ยว ไม่มีชีสเลยเหรอ ไม่มีชีสเลยเหรอ หรือว่าผมต้องเอาค้อนมาใส่ตรงนี้ มันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะมีโอกาสเพิ่มชีสใช่ไหม ใช่ปะ เออ เดี๋ยวนะ ผมเอานี้วาง เอากล้วยวางค่อมตัวนี้ไว้ฮะ แล้วก็นี้วางตรงนี้ เดี๋ยวค้อนฝากไว้นี่ก่อนนะ ไปกันต่อครับ ผมไม่แน่ใจว่าการที่ค้อนมันอยู่นอกกระเป๋าเนี่ย มันจะทำให้ เอ้ย ถ้าค้อนอยู่ในกระเป๋าจะมีโอกาสที่ทำให้เราได้ชีสหรือเปล่านะ ฝ่ายตรงข้ามเป็น <laughs> เป็น Falcon Blade ฮะ แล้วก็ rune เต็มไปหมดเลยครับ rune ตีเร็วอ่ะ นกอ่ะ เอ้ย rune ตีครีฮะ นกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ครี ตอนนี้ damage เราเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ ตี ตี battle rage แล้วครับ มีเกราะขึ้นมา ตี ตีเกราะหมดแล้วครับ เกราะหมดแล้ว เลือดเหลือร้อยสูสีฮะ สูสี ตี เบิ้ลขึ้นไป ตี ตี ตีเบิ้ลขึ้นไป อื้อหือกว่าจะคลีกว่าจะตี ช้าเหลือเกิน อืม เอา ถ้าอันนี้มาวางจะไปวางตรงไหนเนี่ย หืม ซื้อมาก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยคิด แล้วก็นี้มาวางตรงนี้ฮะ แล้วก็ reroll หนึ่งทีมีช่องนี้ อ่ะ เอานี้มาอีกฮะ reroll หนึ่งทีมี rune อันนี้ เอา rune นก เอา rune นกมาใส่ แล้วค้อนติดตรงนี้ แล้วก็ โอเค วางตรงนี้ นี่วางนี่ ค้อนวางนี่ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ rune ตัวนี้เราจะคริเท่าไหร่นะ หกสิบแล้วนะ เอ้ย สามสิบ คริ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คริสาม โอ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เจอสายนี้อีกแล้วอ่ะ คือแบบ ตีปุ๊บแล้วแบบหายไปเลยเนี่ย กี่วิเนี่ย ทำลายสถิติปะเนี่ย สองจุดเจ็ดหก วินาที <laughs> ทำลายสถิติคราวที่แล้วอีกนะ คราวที่แล้วมันสามวิกว่า นี่เหลือ สองจุดเจ็ด อ่ะ คืออะไรเนี่ย ฮะ มันคืออะไรก่อน ตอนนี้ wave ที่สิบเจ็ดแล้วครับ เหลือสอง wave นะ อือหือ ชีตกว่าจะมาเพราะคุณลุนช่อง ชีตมาแล้วฮะ ชีตมาปุ๊บ เอาไว้วางไว้ตรงนี้ นี้วางนี่ อันนี้วางนี้ อันนี้วางมานี่ นี้ปุ๊บวางตรงนี้ครับ รีโลหนึ่งทีมีตังสามบาท ขายอันนี้ครับ ซื้ออันนี้มา โอเค ไปกันต่อครับ ไหนดูซิ บึ้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ แปด ปึ๊บ เปิดอมตะก่อนฮะ เก้า สิบ เบิร์นขึ้นมา ตี เรามีชีตแล้วฮะ เพราะฉะนั้นแม็กเลือดเราจะเพิ่มทีละสิบนะ คริ สามสิบหก ตี battle rage แล้วครับ ตี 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 โอ้โห buff เต็มไปหมดเลยครับ ทั้งพิษ พิษก็มีเต็มไปหมดเลย <laughs> buff ก็มี พิษก็มีครับ เหลือ wave สุดท้ายแล้วฮะ นี่ wave สุดท้ายแล้ว เอาอันนี้มาวางตรงไหนดี เดี๋ยวผมขยับนี้ก่อน ปั๊บ นี่วางตรงนี้ อ่า วางได้ปะ ได้แล้วทีนี้อันนี้วางไหน วางนี่แล้วกันนะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ มีตังอยู่หกบาทฮะ ตังอยู่หกบาท เอ้ย เดี๋ยวหลุด ขายนี่ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ได้ปะ อือฮึ เดี๋ยวขยับนิดนึง อ่า นี่วางตรงนี้ วางได้ครับ วางได้ มันจะได้ trigger กันเยอะๆหน่อยนะ โอเค ไปกันต่อครับ เพราะว่าโล่เราไม่เอาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะกระเทียมออกไป แล้วก็ซื้อสับปะรดมาแทน เพราะสับปะรดเนี่ยสามารถฮิวได้นะฮะ ตี เปิดอมตะแล้วครับ ตี เก้าเบิ้ล สิบ สิบเอ็ด เบิ้ลขึ้นมา สิบ สิบเอ็ด เบิ้ลขึ้นมาอีก สิบ สิบเอ็ด ตีเบิ้ลขึ้นมา ตี เรา battle rage แล้วครับ ตี ตี เลือด สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วครับ ตี ตี เราโดน cri ทีละเจ็ดสิบ เราก็ไม่ยอมครับ ตี ตีต่อฮะ หกสิบหก ตี อือหือ มันต้องงี้ดิ คือแบบ เจอสายเมื่อกี้เข้าไปคืออะไรก่อน ฝ่ายตรงข้ามเป็นสายเลเปียฮะ นี่ฮะ เลเปีย แฟนซีเลเปีย เป็นสายที่ เอาจริงๆนะ ผมว่ามันเป็นสายที่ไม่เหมาะกับ Mega Cover เลยฮะ เพราะว่าตัวเขาอะต้อง ต้องลบ Mega Cover ออก เอ้ย ลบ Cover ออกด้วย มันทำให้ จะว่าไงดีอะ คริก็หาย แต่นี่คริก็ยังร้อยอยู่ฮะ เพราะเขามีปลอกคอไง มีปลอกคอ แต่ buff เขาก็ได้มาแล้วเนาะ buff ก็ได้มาแล้วฮะ เพราะฉะนั้น มันก็เล่นได้แหละ แต่ผมว่ามัน มันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะกับ Mega Cover เท่าไหร่ ถ้าสมมุติผมไปเล่นสายอื่นที่สามารถที่จะวางชุดเกราะได้เยอะขึ้น หรือมากกว่านี้มันน่าจะดีกว่านี้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะ อย่างที่สองคือเขาซื้อธนูมาสามอัน <laughs> ฟอร์จูน่าสามอัน มันเยอะเกินไปฮะ stamina หมดไม่พอใช้ครับ แล้วเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอะ เลเปียเขาตีค่อนข้างไวฮะ ตีค่อนข้างไว อืม ดีนะที่เรามีชีต ชีตก้อนเดียวก็ทำให้เรารอดชีวิตได้ฮะ ดูนี่มีหนามสี่สิบเอ็ด อืม เอ้ย สนุกดีนะ เล่นสายหนามก็ดีนะครับ สำหรับตัวไอเอ็กคาลิเบอร์นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ